นะคะจะสวยงามมากเลยนะคะชั้นที่สอง พ่อแม่ผู้ปกครองต้อง ดูแลดีๆนะคะ เพราะว่าต้องเอาใจใส่ให้หมดเลยนะคะ ต้องนั่งชิดใกล้เลยนะคะ นี่อันนี้เป็นชั้นที่สองแล้วนะคะเพื่อนๆจะเดินไปเจ็ดร้อยเมตรนะคะ ทุกคนก็ มาเที่ยวกันสนุกสนานเฮฮากันเลยนะคะ การในชั้นที่หนึ่งนะคะจะพาเดิน ชั้นที่สองนะคะคนจะ เล่นน้ำก็จับจองที่นั่งกันโอ้เราก็อยากมานั่งจ้ะ ก็ มา ชมน้ำตกกิ่วสาวน้อยนะคะ มีทั้งหมดเจ็ดชั้นนะคะนี่เป็นชั้นที่หนึ่งนะคะทุกคน ทั้งหมดจะเดินเจ็ดร้อยเมตรนะคะ ชั้นสองนะชั้นหนึ่งได้ไหมชั้นที่สองจะเริ่มไม่ให้ว่ายน้ำแล้วนะคะ เพราะน้ำลึกอันตรายนะคะ เพราะว่าส่วนมาก เด็กน้อยมาเยอะนะคะ ชมน้ำตกกิ่วสาวน้อยนะคะมีทั้งหมดเจ็ดชั้นนะคะนี่เป็นชั้นที่หนึ่งนะคะทุกคน ทั้งหมดจะเดินเจ็ดร้อยเมตรนะคะ ชมน้ำตกกิ่วสาวน้อยนะคะมีทั้งหมดเจ็ดชั้นนะคะนี่เป็นชั้นที่หนึ่งนะคะทุกคน ทั้งหมดจะเดินเจ็ดร้อยเมตรนะคะ เราก็เดินสะดวกนะไม่เหมือนสมัยก่อนนะสมัยก่อนเดินยากมาก นะคะมีชั้นที่สอง เริ่มแล้วนะคะ นะคะจะสวยงามมากเลยนะคะชั้นที่สอง พ่อแม่ผู้ปกครองต้อง ดูแลดีๆนะคะ เพราะว่าต้องเอาใจใส่ให้หมดเลยนะคะ จะเดินไปชั้นที่ชั้นที่สองนะคะ ชั้นที่สองชั้นที่สิริธรนะคะ สวยงามมากสองนะชั้นหนึ่งได้ไหมชั้นที่สองจะเริ่มไม่ให้ว่ายน้ำแล้วนะคะ เพราะน้ำลึกอันตรายนะคะ เพราะว่าส่วนมาก เด็กน้อยมาเยอะนะคะ ฝักบัวต้องทำใจแบบนี้นะคะ ชั้นหนึ่งชั้นสองนะว่ายน้ำได้นะ ชั้นที่จะ พ่อแม่ผู้ปกครองต้อง ดูแลดีๆนะคะ เพราะว่าต้องเอาใจใส่ให้หมดเลยนะคะ จะเดินไปชั้นที่ชั้นที่สองนะคะ ชั้นที่สองชั้นที่สิริธรนะคะ สวยงามมาก นะคะจะสวยงามมากเลยนะคะชั้นที่สอง ชั้นที่สี่ชั้นที่เจ็ดนะคะก็จะ เจ็ดร้อยเมตรนะคะทุกคน เจ็ดร้อยเมตรเราชมด้านชั้นที่สองกันอ่าในนะคะชั้นที่สอง นี่นะคะ สองนะชั้นหนึ่งได้ไหมชั้นที่สองจะเริ่มไม่ให้ว่ายน้ำแล้วนะคะ เพราะน้ำลึกอันตรายนะคะ เพราะว่าส่วนมาก เด็กน้อยมาเยอะนะคะ จะเดินไปชั้นที่ชั้นที่สองนะคะ ชั้นที่สองชั้นที่สิริธรนะคะ สวยงามมุมน้ำตกอยู่ขวามือนะคะ มีทั้งหมดเจ็ดชั้นนะคะ นี่เป็นชั้นที่หนึ่งนะคะทุกคน ชั้นต้นๆไม่ต้องเดินไปไกลนะคะ ทั้งหมดจะเดินเจ็ดร้อยเมตรนะคะ สอง นี่นะคะ คนจะมีความสุขดีจังเลย ชอบแบบนี้นะคะชอบธรรมชาติแบบนี้นะคะ ชั้นที่สองนะคะคนก็ เล่นน้ำก็จับจองที่นั่งกันเราก็อยากมานั่งกัน นี่นะคะชั้นสองนะชั้นหนึ่งได้นะชั้นที่สองจะเริ่มไม่ให้ว่ายน้ำแล้วนะคะ เพราะน้ำลึกอันตรายนะคะ เพราะว่าส่วนมาก เด็กน้อยมาเยอะนะคะ ชั้นที่สองนะคะคนก็ เล่นน้ำก็จับจองที่นั่งกันเราก็อยากมานั่งกัน มุมน้ำตกอยู่ขวามือนะคะ มีทั้งหมดเจ็ดชั้นนะคะ นี่เป็นชั้นที่หนึ่งนะคะทุกคน ชั้นต้นๆไม่ต้องเดินไปไกลนะคะ ทั้งหมดจะเดินเจ็ดร้อยเมตรนะคะ จะเดินไปเจ็ดร้อยเมตรนะคะ ทุกคนก็ มาเที่ยวกันสนุกสนานเฮฮากันเลยนะคะ นะคะในชั้นที่หนึ่งนะคะจะพาเดิน ชั้นที่สองนะคะคนก็ เล่นน้ำก็จับจองที่นั่งกันเราก็อยากมานั่งกัน นั่งชิดใกล้เลยนะคะ นี่อันนี้เป็นชั้นที่สองแล้วนะคะเพื่อนๆนะคะจะสวยงามมากเลยนะคะชั้นที่สองนะคะ ชั้นที่สองไปเรื่อยๆนะคะ ชั้นที่หนึ่งแล้วก็จะเดินไปชั้นสองนะคะ ก็จะทางก็จะเดินสะดวกนะไม่เหมือนสมัยก่อนนะสมัยก่อนเดินยากมาก นะคะมีชั้นที่สอง เริ่มแล้วนะคะไปเรื่อยๆนะคะ ชั้นที่หนึ่งแล้วก็จะเดินไปชั้นสองนะคะ ก็จะทางทุกคน คนจะมีความสุขดีจังเลย ชอบแบบนี้นะคะชอบธรรมชาติแบบนี้นะคะ จะเดินไปเจ็ดร้อยเมตรนะคะ ทุกคนก็ มาเที่ยวกันสนุกสนานเฮฮากันเลยนะคะ นะคะในชั้นที่หนึ่งนะคะจะพาเดิน สะอาดมากเลยนะ คนก็ เริ่มมาชมมาดูแลกัน ที่สอง นี่นะคะ ชั้นที่สองนะคะคนก็ เล่นน้ำก็จับจองที่นั่งกันเราก็อยากมานั่งกัน ก็จะเดินสะดวกนะไม่เหมือนสมัยก่อนนะสมัยก่อนเดินยากมาก นะคะมีชั้นที่สอง เริ่มแล้วนะคะก็จะเดินสะดวกนะไม่เหมือนสมัยก่อนนะสมัยก่อนเดินยากมาก นะมีชั้นที่สอง เริ่มแล้วนะคะ จะเดินไปชั้นที่ชั้นที่สองนะคะ ชั้นที่สองจันทีสิริธรนะคะ สวยงามนะคะคน คนจะมีความสุขดีจังเลย ชอบแบบนี้นะคะชอบธรรมชาติแบบนี้นะ สอง นี่นะคะ สอง นี่นะคะ ก็จะเดินสะดวกนะไม่เหมือนสมัยก่อนนะสมัยก่อนเดินยากมาก นะมีชั้นที่สอง เริ่มแล้วนะคะ ชั้นที่สองนะคะคนจะ เล่นน้ำก็จับจองที่นั่งกันโอ้เราก็อยากมานั่งกัน ก็ มา ก็จะเดินสะดวกนะไม่เหมือนสมัยก่อนนะสมัยก่อนเดินยากมาก นะมีชั้นที่สอง เริ่มแล้วนะคะ สะอาดมากเลยนะ คนก็ เริ่มมาชมมาดูแลกัน สอง นี่นะคะ ก็จะเดินสะดวกนะไม่เหมือนสมัยก่อนนะสมัยก่อนเดินยากมาก นะมีชั้นที่สอง เริ่มแล้วนะคะ นะคะจะสวยงามมากเลยนะคะชั้นที่สองนะคะ ชั้นที่สามฝักบัวต้องดีใจแบบนี้นะคะ ชั้นหนึ่งชั้นสองนะว่ายน้ำได้นะ ชั้นที่จะ มุมน้ำตกอยู่ขวามือนะคะมีทั้งหมดเจ็ดชั้นนะคะนี่เป็นชั้นที่หนึ่งนะคะทุกคนเป็นชั้นต้นๆไม่ต้องเดินไปไกลนะคะทั้งหมดจะเดินเจ็ดร้อยเมตรนะคะ คนจะมีความสุขดีจังเลย ชอบแบบนี้นะคะชอบธรรมชาติแบบนี้นะ ฝักบัวต้องดีใจแบบนี้นะคะ ชั้นหนึ่งชั้นสองนะว่ายน้ำได้นะ ชั้นที่จะ ชั้นสองนะชั้นหนึ่งได้นะชั้นที่สองจะเริ่มไม่ให้ว่ายน้ำแล้วนะคะ เพราะน้ำลึกอันตรายนะคะ เพราะว่าส่วนมาก เด็กน้อยมาเยอะนะคะ ถึงชั้นที่เจ็ดนะคะก็จะ เจ็ดร้อยเมตรนะคะทุกคน เจ็ดร้อยเมตรเราชมด้านชั้นที่สองกันอ่าในนะคะนั่งชิดใกล้เลยนะคะ นี่อันนี้เป็นชั้นที่สองแล้วนะคะเพื่อนๆ จะเดินไปชั้นที่ชั้นที่สองนะคะ ชั้นที่สองจันทีสิริธรนะคะ สวยงามมากนั่งชิดใกล้เลยนะคะ นี่อันนี้เป็นชั้นที่สองแล้วนะคะเพื่อนๆ คนจะมีความสุขดีจังเลย ชอบแบบนี้นะคะชอบธรรมชาติแบบนี้นะ จะเดินไปชั้นที่สามชั้นที่สองนะคะ ชั้นที่สองจำปีสิริธรนะคะ สวยงามนะคะเพื่อนเอ้ย คงจะมีความสุขดีจังเลย ชอบแบบนี้นะคะชอบธรรมชาติแบบนี้นะคะ ต้องนั่งชิดใกล้เลยนะคะ นี่อันนี้เป็นชั้นที่สองเลยนะคะเพื่อนๆมุมน้ำตกกลุ่มสาวน้อยนะคะมีทั้งหมดเจ็ดชั้นนะคะนี่เป็นชั้นที่หนึ่งนะคะทุกคน ชั้นต้นๆไม่ต้องเดินไปไกลนะคะทั้งหมดจะเดินเจ็ดร้อยเมตรนะคะ ไปนะคะเพื่อน